นิวยอร์กไม่เคยหลับใหล แต่ที่นี่มีผู้เสียชีวิตที่ไม่มีใครตื่นขึ้นมาสังเกตเห็น ตลอด สาม สัปดาห์ที่หนาวเหน็บในฤดูหนาวที่ผ่านมา พบศพ เจ็ด ศพ ทั่วระบบรถไฟใต้ดินแมนฮัตตัน ไม่มีบัตรประจำตัว ไม่มีทรัพย์สินใด ๆ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนเป็นคนไร้บ้าน บางคนถูกแช่แข็งจนตาย บางคนอดอยาก และบางคนถูกแทงทับผ้าห่มในมุมอุโมงค์ที่แห้งเหือด แต่สิ่งที่ทำให้เมืองนี้เย็นชาไม่ใช่ตัวเลข แต่กลับเป็นวิธีการพบศพ ยืนตัวตรงราวกับยังมีชีวิตอยู่ ดวงตาเบิกกว้าง เลือดแห้งกรังที่ริมฝีปาก แต่ละศพกำบัตรรถไฟใต้ดินที่ยับยุยี่และยังไม่ผ่านการตรวจสอบ ยินดีต้อนรับสู่นิวยอร์กไม่เคยหลับใหล นี่คือเรื่องราวที่เราได้ค้นพบการเดินทาง ความจริงที่ไม่มีใครพูดถึงของจิตวิญญาณที่ถูกลืมเลือนในนิวยอร์กซิตี้ คุณรู้หรือไม่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า มหานครที่เปล่งประกายแห่งนี้ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของประชากร แปดจุดแปด ล้านคน ได้กลายเป็นแหล่งรวมอัตราการไร้บ้านที่สูงที่สุดแห่งหนึ่งในอเมริกา น่าตกใจที่เมืองนี้ทุ่มเงินเกือบ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีเพื่อวิกฤตนี้ ทว่าท้องถนนกลับเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ชาวนิวยอร์กกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน หรือ หนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ต้องนอนโดยไม่มีหลังคา ซึ่งเป็นตัวเลขที่พุ่งสูงเกินจินตนาการนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ภายใต้เงาของแมนฮัตตันที่เพนท์เฮาส์สุดหรูขายในราคา ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ครอบครัวต่างๆ เบียดเสียดกันอยู่ใต้ผ้าใบกันน้ำ และเด็กๆ ฝันกลางวันบนม่านนั่งรถไฟใต้ดิน ระบบกำลังล้มเหลว และตัวเลขก็บ่งบอกว่ามีคนไร้บ้านมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา Street Stories คนไร้บ้านกล้าตั้งคำถามว่า เมืองที่ร่ำรวยขนาดนี้จะปล่อยให้คนจำนวนมากต้องตกอยู่ในความมืดได้อย่างไร แสดงความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น อะไรคือสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดวิกฤตนี้ และคุณจะทำอย่างไรเพื่อเปลี่ยนแปลง หนึ่ง คือ แสงริบหรี่แห่งความฝันแบบอเมริกัน นิวยอร์กซิตี้ครอบคลุมพื้นที่ สามร้อยสองจุดหก ตารางไมล์ และเป็นที่อยู่อาศัยของประชากร แปดจุดแปด ล้านคน ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของความฝันแบบอเมริกัน สถานที่ที่การทำงานหนักสามารถเปลี่ยนความปรารถนาให้เป็นจริงได้ แต่ในปัจจุบันคำสัญญานั้นดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อมสำหรับใครหลายคน ในแต่ละคืนมีผู้คนกว่า หนึ่งแสนแปดพัน คน นอนในศูนย์พักพิงของเมือง ขณะที่อีกหลายพันคนต้องหลบภัยใต้ชายคา ในรถยนต์เก่า หรือบนชานชาลารถไฟใต้ดินข้ามห้าโพรง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่สถิติ แต่เป็นเรื่องราวของความอดทนที่เมืองนี้ทดสอบ ซึ่งค่าครองชีพสูงเกินกว่าจะหวังได้ เรื่องราวของมาเรียเป็นสิ่งที่หลอกหลอนเรา มาเรีย คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ย้ายมาอยู่ที่บรอนซ์ซึ่งเป็นโพรงที่มีผู้อยู่อาศัย หนึ่งจุดสี่ ล้านคนใฝ่ฝันถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับลูกสองคนของเธอ เธอทำงานเป็นผู้ดูแล มีรายได้ สิบห้า ดอลลาร์ต่อชั่วโมง แต่ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์หนึ่งห้องนอนเดือนละ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็กินรายได้ของเธอไปจนหมด เมื่อเธอไม่สามารถหาเลี้ยงชีพได้อีกต่อไป มาเรียและลูกๆ จึงต้องย้ายไปอยู่ในศูนย์พักพิง นอนใน ซี เอส ท่ามกลางคนแปลกหน้า ลูกๆของเธอ เช่นเดียวกับลูกๆอีก สามหมื่นเจ็ดพัน คนในระบบศูนย์พักพิง ต้องเผชิญกับความไม่มั่นคงมากกว่าความปลอดภัย บางคนต้องเรียนถึง สาม โรงเรียนภายในปีเดียว ความแตกต่างนั้นชัดเจน ในขณะที่ Times Square สร้างสีสันให้กับผู้มาเยือนกว่า สี่แสนหกหมื่น คนต่อวันด้วยแสงนีออน ครอบครัวอย่างมาเรียกลับต้องดิ้นรนอยู่ในเงามืด เกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่อยู่ในศูนย์พักพิงเป็นครอบครัว ความฝันเรื่องความมั่นคงของพวกเขาถูกแทนที่ด้วยความยากลำบากในการเอาชีวิตรอดในแต่ละวัน เราอยู่ที่นี่เพื่อขยายเสียงเหล่านี้ เพื่อเตือนเราว่าเบื้องหลังตัวเลขทุกตัวคือบุคคลที่มีเรื่องราว หากคุณรู้สึกซาบซึ้งกับความจริงเหล่านี้ โปรดกดไลค์ แสดงความคิดเห็น เพื่อช่วยให้เราแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ต่อไป ความฝันแบบอเมริกันมีความหมายต่อคุณอย่างไร เมื่อหลายคนยังหาที่ที่เรียกว่าบ้านไม่ได้ ส่งข้อความทุกคนสมควรได้รับโอกาสในการสร้างชีวิตไม่ใช่แค่อดทน โดยการฟังเรื่องราวเหล่านี้ เราจะสามารถเริ่มต้นฟื้นฟูความหวังที่นิวยอร์กเคยให้สัญญาไว้ได้ ขณะที่แสงสว่างของเมืองส่องสว่างสำหรับบางคน ย่านต่างๆทั้งหมดถูกทิ้งให้อยู่ในความมืดมิด ต่อสู้กับความวุ่นวายที่คุกคามความมีชีวิตชีวาของพวกเขา มาสำรวจถนนรูสเวลล์ที่ซึ่งชุมชนที่เคยเจริญรุ่งเรืองกำลังเผชิญกับอนาคตที่ไม่แน่นอน ย่านต่างๆ จะทวงคืนหัวใจของตัวเองได้อย่างไร ในเมื่อหัวใจของมัน ในเมื่อถนนหนทางรู้สึกไม่ปลอดภัย สอง ถนนรูสเวลล์ชุมชนที่กำลังหลงทาง ถนนรูสเวลล์แอเวนิวความยาว ห้าจุดแปด ไมล์ ผ่านย่านควีนส์ เคยเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรม และการค้าที่คึกคัก เป็นแหล่งรวมร้านค้าของครอบครัว และธุรกิจขนาดเล็กที่เฟื่องฟู ปัจจุบัน ระหว่างถนนสายที่ เจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อย สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่ผู้อยู่อาศัยต้องเดินอย่างระมัดระวัง แม้ในเวลากลางวัน มีสถานประกอบการที่น่าสงสัยกว่า สามสิบ แห่ง ที่ปลอมตัวเป็นร้านนวด หรือร้านทำผมผุดขึ้นตลอดระยะทางหนึ่งไมล์ก่อให้เกิดบรรยากาศที่ไม่สบายใจ ชาวบ้านเปรียบเทียบพื้นที่นี้กับดินแดนตะวันตกอันดิบเถื่อน ซึ่งแตกต่างจากชุมชนที่มีชีวิตชีวาในอดีตอย่างสิ้นเชิง เจเลน ลูเอโก นักเรียนวัย สิบสี่ ปีในแจ็กสันไฮส์ซึ่งมีประชากร สามหมื่นเจ็ดพัน คนต่อตารางไมล์ เดินทางผ่านถนนสายนี้ทุกวันเพื่อไปโรงเรียน สถานที่ที่เธอพบเจอ ผู้คนที่เดินเตร่ออยู่หน้าร้านค้า เสนอบริการที่บดบังรัศมีของละแวกบ้าน บั่นทอนความรู้สึกปลอดภัยของเธอลง แม่ของเธอซึ่งอาศัยอยู่ที่นี่มา สามสิบเอ็ด ปี ตอนนี้ต้องเดินไปโรงเรียนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล นี่ไม่ใช่ย่านที่ฉันเติบโตมา เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความคิดถึงเรื่องราวของพวกเขาที่แบ่งปันกับเรา สะท้อนให้เห็นถึงความปรารถนาของชุมชนที่ต้องการความปลอดภัยและความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งเคยรู้จัก ธุรกิจในท้องถิ่นก็กำลังประสบปัญหาเช่นกัน ร้านอาหารใกล้สถานีรถไฟฟ้า seventy-fourth Street ซึ่งให้บริการชุมชนที่มีประชากร หนึ่งแสนแปดหมื่น คน สูญเสียรายได้ไปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน หนึ่ง ปี เนื่องจากลูกค้าลดลงและถูกขโมย เจ้าของร้านรู้สึกว่าที่อยู่ของตนถูกตีตราว่าอยู่ใกล้กับความวุ่นวายมากเกินไป การบุกตรวจค้นของตำรวจในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้ร้านอาหาร สิบสอง แห่งต้องปิดตัวลง แต่ปัญหายังคงอยู่ เพียงแค่ย้ายไปยังสถานที่ใหม่ จะต้องทำอย่างไรจึงจะฟื้นฟูความรู้สึกของชุมชน และความปลอดภัยบนถนนรูสเวลต์ได้ ข้อความ จุดแข็งของย่านนี้อยู่ที่ผู้คน ไม่ใช่แค่ถนน ด้วยการทำงานร่วมกัน เราสามารถช่วยให้สถานที่อย่างถนนรูสเวลต์กลับมาเป็นพื้นที่ที่ครอบครัวรู้สึกปลอดภัยอีกครั้ง ขณะที่ถนนรูสเวลต์อเวนิวกำลังเผชิญกับความวุ่นวายที่เห็นได้ชัด วิกฤตการณ์ที่เงียบกว่าก็เกิดขึ้นบนทางเท้าของนิวยอร์ก ซึ่งเมืองที่ตึงเครียดบ่งบอกถึงความเข้มแข็งของผู้คนที่ไม่มีที่ไป แล้วมันหมายความว่าอย่างไร เมื่อผ้าใบกันน้ำกลายเป็นบ้านเพียงหลังเดียวของใครบางคน สามเมืองเต็นท์ที่ซ่อนเร้นในเงามืดทั่วนิวยอร์ก ตั้งแต่บรอนซ์ไปจนถึงสะพานวิลเลียมสเบิร์ก เมืองเต็นท์กลายเป็นสัญลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัวของสังคมที่แตกแยก ในอีสต์ฮาเลม เต็นท์กว่า สองร้อย หลังตั้งเรียงรายยาวครึ่งไมล์ เป็นที่อยู่อาศัยของผู้ที่ถูกผลักดันไปยังขอบเมือง คาดว่ามีผู้คนอาศัยอยู่กลางแจ้งราว สี่พันหนึ่งร้อย คน ยังไม่นับผู้ที่อยู่ในรถยนต์หรือโกดังร้าง เต็นท์แต่ละหลังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงการอยู่รอดในเมืองที่ดูเหมือนจะลืมเลือน พวกเขาคืออดีตครู คนขับรถ และพยาบาล ผู้คนที่เคยช่วยสร้างนิวยอร์ก แต่ตอนนี้กลับต้องดิ้นรนหาที่ยืนภายใน เรื่องราวของเจมส์ถูกเปิดเผยโดย Street Stories คนไร้บ้านคือความอดทนอย่างเงียบๆ อดีตพนักงานไปรษณีย์ที่ส่งจดหมายข้ามฮาเลม สามจุดเก้า ตารางไมล์ เป็นเวลา ยี่สิบ ปี เจมส์สูญเสียอพาร์ตเมนต์เดือนละ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ หลังจากการผ่าตัดหลังทำให้เขาตกงาน เดนนี่ต้องเข้าศูนย์พักพิง เนื่องจากเอกสารประกันสุขภาพหายไป ปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ใกล้ถนนสายที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซึ่งมีรถสัญจรไปมา หมื่นสองพัน คันทุกวัน เปรียบเสมือนกองทัพ ที่พักพิงที่ประติดประต่อกันของเขาเป็นมากกว่าที่พักพิง มันคือคำอ้างถึงศักดิ์ศรีในระบบที่ไม่ยอมรับเขาอีกต่อไป บางคนมีความภาคภูมิใจและทั้งหมดนั้น นี่คือเต็นท์ นี่คือผ้าห่ม ผู้อยู่อาศัยใกล้เคียงในย่านที่มีขนาดครัวเรือนเฉลี่ย สองจุดหก คน ต่างแสดงความกังวลเกี่ยวกับความรกและเสียงรบกวน แต่ปัญหาที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือความล้มเหลวของเมืองในการเสนอวิธีแก้ปัญหา การกวาดล้างเมืองเต็นท์เป็นเพียงชั่วคราว และเต็นท์ใหม่ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งในอีกไม่กี่วันต่อมา ค่ายพักแรมเหล่านี้ไม่ใช่ทางเลือก แต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับผู้ที่ไม่มีที่พึ่ง เราจะช่วยเหลือทั้งคนไร้บ้านและชุมชนที่อยู่เคียงข้างพวกเขาได้อย่างไร ข้อความ บ้านเป็นมากกว่าสิ่งก่อสร้าง มันคือสถานที่ที่ศักดิ์ศรีเบ่งบาน เมื่อได้เห็นความเป็นมนุษย์ในตัวผู้ที่อาศัยอยู่ในเต็นท์ เราจะสามารถเริ่มต้นเยียวยาความแตกแยกในเมืองของเราได้ เมื่อสิบเมืองกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งท้องถนน ระบบรถไฟใต้ดินของนิวยอร์กก็กลายเป็นอีกที่หลบภัย ที่ผู้คนสิ้นหวังแสวงหาที่พักพิงในที่เดียวที่เหลืออยู่ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเส้นทางชีวิตของเมืองกลายเป็นทางเลือกสุดท้าย สี่. รถไฟใต้ดิน สวรรค์หลังฟ้าสาง รถไฟใต้ดินของนิวยอร์กที่ทอดยาวกว่า สองร้อยสี่สิบแปด ไมล์ ถูกออกแบบมาเพื่อเชื่อมโยงผู้คนเข้ากับโอกาส งาน โรงเรียน และความฝัน หลังเที่ยงคืน ที่นี่จะกลายเป็นสวรรค์อันหนาวเหน็บสำหรับผู้คนราว สองพันสามร้อย คนในแต่ละคืน ที่สถานีอย่างแกรนด์เซ็นทรัลซึ่งต้อนรับผู้มาเยือน เจ็ดร้อยห้าสิบพัน คนต่อสัปดาห์ ที่นั่งจะกลายเป็นเตียง และรถเข็นเสาคอนกรีตที่เต็มไปด้วยผ้าห่มและความทรงจำ สำหรับหลายๆ คน รถไฟใต้ดินคือที่หลบภัยสุดท้ายในเมืองที่ตัวเลือกเริ่มริบหรี่ ซาร่า อดีตบาริสต้าจากร้านแบตสตีวีในบรูคลิน ซึ่งค่าเช่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ปัจจุบันใช้เวลากลางคืนอยู่ที่สถานี หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า Street เธอถือถุงเสื้อผ้าไว้ในรูปถ่ายลูกสาวที่อาศัยอยู่กับญาติทางตอนเหนือ พร้อมกับกระซิบว่า นี่คือทั้งหมดที่เหลืออยู่ เรื่องราวของเธอที่ถูกเล่าผ่านเรื่องราวบนท้องถนนเกี่ยวกับคนไร้บ้าน เผยให้เห็นถึงบทบาททั้งสองประการของรถไฟใต้ดิน ทั้งในฐานะเส้นชีวิตและตัวเตือนถึงความแตกแยกในเมือง แสงไฟริบหรี่และเสียงรถไฟดังสนั่น กลบเสียงต่อสู้อันเงียบสงบของผู้คนที่กำลังหาที่พักพิงที่นี่ พนักงาน เอ็ม ที เอ ที่ต้องเดินทางผ่านสถานี สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ต้องรักษาระยะห่างเพื่อหลีกเลี่ยงการร้องเรียน ขณะที่ผู้อยู่อาศัยคุ้นเคยกับเห็นผู้คนเบียดเสียดกันอยู่บนม้านั่ง ซึ่งการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เช่นนี้ ก่อให้เกิดคำถามที่น่าหนักใจ เมื่อไหร่เราจะหยุดสังเกตเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวคนที่นอนอยู่ใต้แสงไฟรถไฟใต้ดิน เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่ารถไฟใต้ดินจะยังคงเป็นทางเชื่อมต่อ ไม่ใช่ที่หลบภัย ความหมายของคำว่าการเชื่อมต่อมีความหมายมากกว่าแค่รางรถไฟ แต่มันหมายถึงการทำให้มั่นใจว่าไม่มีใครถูกทิ้งไว้ในเงามืด การยอมรับผู้คนในรถไฟใต้ดินจะช่วยสร้างเมืองที่ยกระดับทุกคนขึ้นมาใหม่ ในขณะที่รถไฟใต้ดินมอบที่พักพิงชั่วคราว วิกฤตที่อยู่อาศัยของนิวยอร์กเผยให้เห็นความขัดแย้งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เมืองที่สร้างบ้านแต่กลับสูญเสียผู้คนไป ทำไมผู้คนมากมายจึงยังคงไม่มีที่ที่เรียกว่าบ้าน ห้า วิกฤตที่อยู่อาศัย เป็นเมืองที่อยู่เหนือการเข้าถึง นิวยอร์กที่มีหน่วยที่อยู่อาศัย สามจุดเจ็ด ล้านหน่วย เป็นศูนย์กลางการก่อสร้าง แต่กลับสูญเสียผู้คนที่คอยดูแลให้เมืองนี้ดำเนินต่อไป ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่อยู่อาศัยเติบโตเพียง เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่งานเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสี่ เมืองได้สร้างหน่วยที่อยู่อาศัยราคาประหยัดขึ้น สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบ หน่วย แต่พื้นที่อย่าง East Queens ซึ่งมีประชากร สองแสนสี่หมื่น คน กลับได้รับประโยชน์เพียงเล็กน้อย ค่าเช่าเฉลี่ยของแมนฮัตตันที่ สี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือน นั้นสูงกว่ารายได้ของครอบครัวที่มีรายได้ เจ็ดหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐอย่างมาก โดยผู้เช่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้จ่ายมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ไปกับที่อยู่อาศัย ซึ่งถือเป็นระดับที่ไม่อาจเอื้อมถึง โครงการต่างๆ เช่น เอฟ อี พี เอส ช่วยเหลือครัวเรือน หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนต่อปี และข้อเสนอแพ็กเกจสนับสนุนมูลค่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งมุ่งบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย แต่ความคืบหน้ายังล่าช้า โครงการริเริ่ม สิบห้าต่อ สิบห้า ซึ่งมีเป้าหมายที่จะสร้างหน่วยสนับสนุน หนึ่งหมื่นห้าพัน หน่วยภายในปี สองพันสามสิบเอ็ด กลับสร้างเสร็จเพียง สามพันแปดร้อยห้าสิบสาม หน่วยภายในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ระบบราชการและการต่อต้านจากชุมชนที่พัฒนาแล้วทำให้ที่อยู่อาศัยราคาประหยัดกลายเป็นความฝันที่ยากจะเอื้อมถึง คนงานที่ทำความสะอาดสำนักงาน สอนเด็กและขับรถบัส ล้วนถูกจำกัดงบประมาณ แต่เงินบริจาคของพวกเขากลับมองข้าม จะต้องทำอย่างไรจึงจะทำให้ที่อยู่อาศัย กลายเป็นสิทธิไม่ใช่สิทธิพิเศษในนิวยอร์ก ข้อความนี้บอกเล่าความยิ่งใหญ่ของเมือง วัดกันที่การปฏิบัติต่อผู้คนไม่ใช่ตัวอาคาร การให้ความสำคัญกับที่อยู่อาศัยสำหรับทุกคน สามารถฟื้นฟูคำมั่นสัญญาแห่งโอกาสของนิวยอร์กได้ นอกเหนือจากที่อยู่อาศัยแล้ว การสูญเสียศักดิ์ศรีพื้นฐาน เช่นอาหาร หรือห้องน้ำที่สะอาด ยังพรากความเป็นมนุษย์ของผู้คนบนท้องถนนไปอีกด้วย แล้วมันหมายความว่าอย่างไร เมื่อสิ่งจำเป็นในชีวิตกลายเป็นสิ่งฟุ่มเฟือย หก ศักดิ์ศรีปฏิเสธต้นทุนการอยู่รอด ในเมืองที่มีงบประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ความต้องการพื้นฐานกลายเป็นสิ่งที่หลายคนไม่อาจบรรลุได้ ในเขตชุมชน ห้าสิบเก้า แห่งของนิวยอร์ก สถานีแจกจ่ายอาหารให้บริการผู้คนหลายพันคนต่อวัน แต่ปริมาณที่จำกัดหมายความว่าหลายคนต้องอดอยาก สำหรับผู้คน สามแสนห้าหมื่น คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ห้องน้ำที่สะอาด ที่ชาร์จโทรศัพท์ หรือมุมสงบที่ปราศจากการตัดสิน ล้วนเป็นความฝันที่ห่างไกล ศักดิ์ศรีเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ซึ่งคนส่วนใหญ่เห็นได้ทุกวัน เป็นตัวกำหนดความอยู่รอดของผู้ด้อยโอกาส หญิงสาวคนหนึ่งในเซ็นทรัลพาร์คซึ่งมีต้นไม้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านต้นให้ร่มเงา เดินวันละ ยี่สิบ นาทีเพื่อหาห้องน้ำที่ไม่ได้ล็อก ต้องเผชิญกับความอับอาย และการถูกดูหมิ่นหากปราศจากห้องน้ำนั้น การไม่มีที่อยู่ก็หมายถึง ไม่มีบัญชีธนาคาร ไม่มีใบสมัครงาน ไม่มีเสียงในการตัดสินใจของชุมชน Street Stories Homeless ถามว่า เมื่อสิทธิขั้นพื้นฐานกลายเป็นสิทธิพิเศษ ความยุติธรรมจะเหลืออะไร หากการถูกมองว่าเป็นมนุษย์คือความหรูหรา เราจะนิยามความยุติธรรมในเมืองที่สร้างขึ้นบนโอกาสได้อย่างไร ศักดิ์ศรีแห่งข้อความคือรากฐานของมนุษยชาติ การเข้าถึงสิ่งจำเป็นในชีวิตทำให้เราสามารถสร้างสังคมที่ทุกคนมีคุณค่าได้ แม้ว่าท้องถนนจะปฏิเสธศักดิ์ศรี แต่ระบบที่พักพิงที่มุ่งหวังจะให้ความหวังกลับกลายเป็นอุปสรรค ทำไมหลายคนจึงเลือกถนนมากกว่าคำสัญญาเรื่องที่พักพิง เจ็ด คำสัญญาที่ยังไม่เป็นจริง ระบบที่พักพิงของนิวยอร์กซึ่งครอบคลุมพื้นที่ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ แห่ง และรองรับผู้พักอาศัย หนึ่งแสนแปดพัน คนทุกคืน ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นที่หลบภัย แต่สำหรับหลายคนมันกลับรู้สึกเหมือนกับดักพื้นที่แออัดในย่านบรอนซ์ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คน หนึ่งจุดสี่ ล้านคน ที่นอนถูกจัดวางห่างกันเพียงไม่กี่ฟุต ซึ่งทรัพย์สินสูญหาย ความไว้วางใจถูกกัดกร่อน หญิงชราคนหนึ่งทำยาและเอกสารหายภายในไม่กี่วัน รู้สึกถูกจำกัดมากกว่าได้รับการดูแล กฎระเบียบที่เข้มงวด เช่นการตรวจสอบกระเป๋า และข้อจำกัดการใช้โทรศัพท์ทำให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกเหมือนสูญเสียอิสรภาพ หลายคนเลือกเต็นท์หรือชานชาลารถไฟใต้ดินมากกว่าที่พักพิง โดยให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระมากกว่าการถูกจำกัด ทางเลือกนี้เมื่อมองผ่านเรื่องราวบนท้องถนนของคนไร้บ้าน เผยให้เห็นระบบที่ล้มเหลวในการฟื้นคืนความหวัง หากศูนย์พักพิงไม่สามารถสร้างความมั่นคงได้ แล้วจะมีวัตถุประสงค์อะไร เราจะออกแบบใหม่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงได้อย่างไร เมื่อเราไตร่ตรองเรื่องราวเหล่านี้ เราจะเห็นเมืองที่เปล่งประกายสำหรับบางคน แต่กลับมองข้ามคนอื่นๆ จะต้องทำอย่างไรจึงจะสร้างนิวยอร์กที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งได้ แปด แนวทางแก้ปัญหาที่นำโดยชุมชน สร้างความหวังตั้งแต่เริ่มต้นในนิวยอร์กซิตี้ ซึ่งมีคณะกรรมการชุมชน ห้าสิบเก้า แห่งเป็นตัวแทนของเสียงในท้องถิ่น โครงการริเริ่มระดับรากหญ้ากำลังกลายเป็นแสงแห่งความหวังสำหรับผู้ไร้ที่อยู่อาศัย สามแสนห้าหมื่น คน กลุ่มพันธมิตรในชุมชน เช่น ในย่านครามไฮท์ของบรุกลิน ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของผู้อยู่อาศัย หนึ่งแสนสี่หมื่น คน กำลังสร้างแนวทางแก้ปัญหาที่ขับเคลื่อนโดยชุมชน กลุ่มท้องถิ่นได้จัดตั้งศูนย์พักพิงขนาดเล็ก ซึ่งเป็นหน่วยพักพิงขนาดเล็กที่มีศักดิ์ศรีสำหรับ สิบถึงสิบห้า คน ให้บริการความเป็นส่วนตัว และบริการสนับสนุน เช่น การฝึกอบรมงาน และการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิต ในปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด Crown Heights ได้ก่อมลพิษในบ้านพักดังกล่าว ยี่สิบห้า แห่ง ให้บริการประชาชน สามร้อย คน โดยมีอัตราความสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการเปลี่ยนผ่านสู่ที่อยู่อาศัยถาวร ความพยายามเหล่านี้ซึ่งมักได้รับทุนสนับสนุนจากธุรกิจและผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่น ให้ความสำคัญกับเชื่อมโยงผู้คนมากกว่าระบบราชการ อาสาสมัครในโครงการเหล่านี้ ซึ่งหลายคนต่างรู้ดีถึงความเจ็บปวดจากความยากลำบาก ได้สร้างความไว้วางใจกับผู้ที่พวกเขาให้บริการ ตัวอย่างเช่น อดีตผู้พักอาศัยในศูนย์พักพิง ปัจจุบันเป็นผู้นำในการจัดเวิร์กช็อป ช่วยเหลือผู้อื่นในการสมัครงานในเมืองที่มีงานบริการ หนึ่งจุดสอง ล้านตำแหน่ง เรามองว่าโครงการเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แต่เติบโตได้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย โครงการเหล่านี้มอบอำนาจให้ชุมชนเป็นผู้นำและเป็นต้นแบบในการขยายผลการขยายผล ผู้อยู่อาศัยทั่วเมืองได้บริจาคทรัพยากรต่างๆ ตั้งแต่เสื้อผ้าบริจาคไปจนถึงจุดเชื่อมต่อ Wi-Fi ฟรี เพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนจะรู้สึกไร้ตัวตน ชุมชนของคุณจะริเริ่มโครงการที่คล้ายกันนี้ เพื่อสนับสนุนผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้อย่างไร ความหวังจะเติบโตเมื่อชุมชนรวมตัวกัน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้าน ด้วยการส่งเสริมแนวทางแก้ไขปัญหาในท้องถิ่น เราสามารถสร้างนิวยอร์กที่ทุกคนรู้สึกว่าได้รับการมองเห็น และได้รับการสนับสนุน ในขณะที่ความพยายามระดับรากหญ้ากำลังหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง นโยบายระดับเมืองต้องพัฒนาเพื่อให้เกิดผลกระทบที่ยั่งยืน นโยบายใดบ้างที่จะทำให้ที่อยู่อาศัยเป็นจริงสำหรับชาวนิวยอร์กทุกคน เก้า นวัตกรรมนโยบาย แผนที่นำทางสู่ความมั่นคง นิวยอร์กซึ่งมีงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีทรัพยากรเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้พักอาศัยในศูนย์พักพิง หนึ่งแสนแปดหมื่น คน แต่นวัตกรรมนโยบายคือกุญแจสำคัญบนเกาะสเตน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบแปดจุดเจ็ด ตารางไมล์ โครงการนำร่องในปี สองพันยี่สิบห้า กำลังทดสอบรูปแบบที่อยู่อาศัยรูปแรก โดยจัดหาบ้านถาวรโดยไม่มีเงื่อนไขเบื้องต้น เช่น การพักอาศัยในศูนย์พักพิง โครงการนี้ให้บริการ ห้าร้อย ครอบครัว ในเขต สี่ร้อยเก้าสิบห้าพัน แห่ง ครอบคลุมบริการด้านที่อยู่อาศัย การจัดหางาน การดูแลเด็กและความรู้ทางการเงิน ส่งผลให้มีอัตราการคงอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแตกต่างจากระบบดั้งเดิมที่ต้องใช้เอกสารจำนวนมาก วิธีนี้ช่วยลดความยุ่งยากในการเข้าถึง โดยตระหนักว่าความมั่นคงนำมาซึ่งโอกาส โครงการ เอฟ อี พี เอส ของเมือง ซึ่งปัจจุบันให้ความช่วยเหลือ หมื่นห้าพัน ครัวเรือนในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ขยายขอบเขตครอบคลุมเงินประกัน และค่าเช่าปีแรกสำหรับครอบครัวที่มีรายได้น้อย การขจัดอุปสรรคต่างๆ เช่น ข้อกำหนดการอยู่อาศัยระยะยาว ช่วยให้ผู้คนอย่างมาเรียจากเรื่องราวก่อนหน้านี้ สามารถย้ายจากศูนย์พักพิงไปยังอพาร์ตเมนต์ได้ เราเชื่อว่านโยบายดังกล่าวสามารถปรับเปลี่ยนอนาคตได้ แต่จำเป็นต้องมีการนำไปปฏิบัติในวงกว้างมากขึ้น ข้อเสนอต่างๆ เช่น กองทุนที่อยู่อาศัยมูลค่า หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่มีการถกเถียงกันในปี สองพันยี่สิบห้า สามารถเพิ่มจำนวนยูนิตราคาประหยัดได้ ห้าหมื่น ยูนิต ภายในปี สองพันสามสิบ โดยมุ่งเป้าไปที่พื้นที่อย่างนอร์ทชอร์ของเกาะสแตเทน ซึ่งประชากร แปดหมื่น คนกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัย การขยายความพยายามเหล่านี้ต้องอาศัยการสนับสนุนจากภาครัฐ และกระบวนการที่คล่องตัว คุณจะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนโยบายใดบ้าง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครถูกทิ้งไว้บนท้องถนน ส่งข้อความถึงนโยบายที่ให้ความสำคัญกับผู้คนมากกว่าเอกสาร สามารถสร้างชีวิตใหม่ได้ การลงทุนในโซลูชันที่อยู่อาศัยเป็นอันดับแรก จะช่วยให้ชาวนิวยอร์กทุกคนมีเส้นทางสู่ความมั่นคง ในขณะที่นโยบายกำลังปูทาง เทคโนโลยีและนวัตกรรมนำเสนอเครื่องมือใหม่ๆ เพื่อเสริมพลังให้กับคนไร้บ้าน เทคโนโลยีจะช่วยเติมเต็มช่องว่างสำหรับผู้ที่ไม่มีบ้านได้อย่างไร สิบ สรุปเสียงเรียกร้องความห่วงใย นิวยอร์กที่มีตึกระฟ้า สี่ร้อยหกสิบแปด แห่ง ยังคงเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับใหล แต่เสียงที่เงียบที่สุดของนิวยอร์กคือเสียงของผู้คนที่กำลังดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดบนทางเท้า เราได้พาคุณไปสำรวจเมืองเต็นท์รถไฟใต้ดิน และย่านต่างๆ ที่กำลังประสบปัญหา เผยให้เห็นเมืองที่แตกแยกด้วยโอกาส ผู้คน สามแสนห้าหมื่น คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยที่มั่นคง คนอย่างมาเรีย เจมส์ และซาร่า ไม่ใช่แค่ตัวเลข พวกเขาคือเพื่อนบ้านที่มีความฝันอันน่ารับฟัง เราไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเลือกวิธีตอบสนองต่อผู้ที่อยู่ข้างหลังได้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ เสียงของคุณสามารถจุดประกายการเปลี่ยนแปลงได้ กดไลค์ แชร์ และติดตามเราเพื่อให้เรื่องราวเหล่านี้ยังคงอยู่ มอบความหวังให้กับผู้ที่อยู่ในความเงียบงัน นี่ไม่ใช่การชี้นิ้วโทษใคร แต่มันคือความเข้าใจโดยอิงจากข้อมูลสาธารณะและการสังเกตการจริง คุณจะทำอย่างไรเพื่อช่วยให้ชุมชนของคุณมองเห็นและสนับสนุนผู้ที่เปราะบางที่สุด ข้อความการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นเมื่อเรามองกันและกันในฐานะเพื่อนบ้าน ไม่ใช่คนแปลกหน้า มาสร้างนิวยอร์กที่ทุกเรื่องราวมีความหมาย และทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโต ขอบคุณที่รับชมจนจบ กดติดตามช่องของเราเพื่อรวมเดินทางไปกับเราในเรื่องราวแบบนี้อีกมากมาย สมัครสมาชิกแล้วมาร่วมกันขุดคุ้ยด้วยกัน แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางต่อไป ขอบคุณที่รับชม